คนสลับคลิปนี่ทุกคนเนาะก็จะมาจัดให้ตามคำขอที่ว่าทุกคนขอกัระทามาไลยแหงทุกคนสลับตัวละครยินนั่นเองทุกคนอ่านั่นก็คือตัวละครยินที่ว่าจะหายไปตัวหนึ่งหนึงมาลินให้ทุกคนได้เบิ่งน้ำกันนะนะก็โอเคจัดไปเลยเนาะทุกคนเน่าสลับเกมนี้ทุกคนแต่ว่าประวัติการลินนี่ก็บชนะเลยเออนั้นโดนลินเทือนนะทุกคนเนาะอ่ากับโบไดลิน อ่าทีเดียวหาฮกตาเจสแปตาตัวนี้ได้ทุกคนเนาะบได้ยลินทีเดียวได้นี่เออแต่ละมือลินมือละตานั่นเองทุกคนเนาะแต่ว่ากฆษนะอยู่โอเคเนาะทุกคนเนาะเดียวมานํากันเลยทุกคนเนาะแต่ว่าพิเศษสำหรับเกมนี่ทุกคนเนาะลินกับผู้สาวทุกคนเด้ออ่าอัปูสาวมอจอมลินทุกคนเนาะสาวมาฮาลัยจำปัส삭เนาะทุกคนเนาะเออสาวนักศึกษาปีซีนั่นเองทุกคนเนาะโอเคเลยทุกคนเนาะกดเข้าไปเลยทุกคนสำหรับผู้สาวเกมนี้ทุกคนมุ่งหวังสิแบกได้หร์ลิ่ับอ่าตัวละครยินของเฮาทุกคนเนาะเเเเดีียยยวววไปบบิ่่่่งนนนาาากกกกัลลทุคอออผู้้้โโหสย ็แน่นอนแต่คนเห็นสำนีกง็างามไปแล้วเอออะโบตองเห็นหมืดนะมืดตาดอกเอออ่าให้เบนหนึงเห็นคนเดียวกับพ่อแหละเออโอเคเนะนาะแต่คนสอัศรพตัวละครยินเฮากับจ้าป้อมาันนี่หละแต่คนนอนลินกับเจ็ดสิบเจ็ดเมตรเอ๊ะแต่คนแต่ว่าอัตราโฆษณาหานาหาี่กัหาสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์อะกระทึกวาสนะอยู่ลินะนะแต่ว่าก็ได้บาคลังก็อยู่ได้แหละอโอเคแล้วแต่คนอับเกมนี่ก็โอ้โหตึงแน่นอนแต่คนเอาไพ่โกนกับมีแข่งกับทุกกัดอีแต่คนโอ้โหซากิเวียเออกินิเวีย์ <laughs> แล้วก็มีทั้งอาดาไลลาทุกคนเน,เนเาะเออไลล่าเดียวเสียเอายินไปตบหูมันเองทุกคน่ใส่คอบเอง เดี๋ยวมาบนในการเกมนี่ดุกคนเนาะสิเป็นจังไดเแต่คนกรนอื่นเขากขอฟาร์มกันไปก่อนเลยเอาเป็นว่าทุกคนที่ว่าเขามาแลี่ทุกคนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามมาแน่เด้อทุกคเด้ออ่าถือว่าเป็นกำลังใจให้เบนึเฮิปต่อไปแน่ดกคนเนาะสปอร์ตเป็นกำลังใจให้แน่อ่าตอนนี้เดี๋ยวบูมียอดวิวบูมีคนเบิร์งเลยทุกคนเอ้ยโอ้ยเนาะขันบามีคนเบิร์งนี่เบนนู้นหนึ่งจะ้นเฮีดทุกมือกัเฮ็ดให้ได้นะเออมือหนึ่งซองก รับดาวไปเลยจ้าโอ้โหเราหนาะหยอทุกคนมาจังวานทุกคนคิดว่าอ่ามีตัวเดียวทุกคนสลบเบสแต่ว่ามีกินเวียเขามาซอยจาเป็นถองทอยออกมาก่อนทุกคนเนาะอ่ะหลังจากหนั้นก็ฟ้าเมื่อตอเลยเดี๋ยวมาพิมพตอบแล้วก่อนว่าคือวายจังซักล่ะสันตัวนนแนวนั้นนะนะเขามาปุ๊บเลยจีวาแผลเลยิไว้บ,เเบเนเนาะทุกคนเนาะเออยังไม่ทันไเห็นยังสาัาวาอ่าสิแผลแหละ อ่าเดี๋ยวมาดักนักเวทมึงก่อนทุกคนเอาตอนนี้เลเวลซีเปแล้วทุกคนแต,ตววนาา่ว่าเวทในมือหูมาให้หัวไปใช้ทุกคนเอาขึ้นไปเล่นเทิงดีกว่าจังหวะน,นี้ทุกคนเอากินนิวเวียโอ,โ,โอ้โหเก็บไปคิวแหลกไปทุกคนเหลือโดน,นแหลกจังหวะน,นี้ขอเก็บเราขึ้นได้หรือบอโอ้โหแสนตีไปวานเทียบแน่นอนจังหวะน,นี้ทุกคนกระปั่นอัดกระบองหูวกันฝั่งฝังเรียบร้อยจังหวะน,นี้แทงคาโตกัสคาโตกัสจะ่ได้จังหวะนี้โอ้โหบอลทอยเลยตั้งสูงจังหวะนี้ขอได้หรือบอลจังหวะนี่เดือบหล่อทุกคนเก็บไป ปรับขึ้นใหมานอ้ทุกคนต้องสำรับความแห้งเขายิ้นนี่เหนมีการปรับขึ้นใหม่ทุกคนโบเสือปลาหินเบิงได้ทุกคนต้องแห้งแน่นอนทุกคนสำรับตัวละครยินนีด็ดคนฮะตอนนี้เขาแก้เก็บไปแล้วทั้งสองคิวนะทุกคนา,าน่ามาจังหวะนี้เดี๋ยวจะไปเก็บเฟดมันได้หรือบอทุกคนเดี่ยวดักนี่นี่ก่อนจังหวะนี้นักเฟดคอสองมัดไลยเดีอบวอจังหวะนี้ตูมไปบาดหนึ่งทุกคนโอ้โหเสียดายแต่โดนดันออกมาก,ก่อนทุกคนเอาประสันเดียบลอยแน่นอน โอ้โหคิดว่าจะตองแผลว่าซันยังบ่ทันลินฮอตซ้ายสัมเออหลังจากนั้นเฮาก็ะชีโมสเสร็จแล้วก่อนเลยว่าอ่าส์ซีออนให้ว่าซันสีอ้อมมือให้แต่เราก็บอกว่าจัดเต็มทีเลยเฮาก็ฮู้อยู่เนาะเนาะทุกคนนอนพิมพ์ดอกค่แหละเออแต่ว่าก็บ่เป็นหยังทุกคนเนาะม,มาจังหวะนี่ทุกคนนอนเดียวอารมาจาาังหวะนทุกคน,นาาากับป่นอัด์ขับบงูนักเวทคือว่าเฮามาลาดไปเนาะทุกคนเนาะลาดดังยิ่งเฮาในเอทุกคนเนาะเออมันจะเกินนะดิแต่ว่าสำหรับสกอร์ทีมตอนนี้ก็เสมอ3-3แล้วทุกคนเน,นาะถือว่าเป็นทางเฮา,า,าทีนนาา่ว่ากเก็บไปได้้ทัง3ีคนเดียยวเลส็นทั แต่ว่ามาดักจังหวะนี่เฮาหูแล้วว่ากินเเวียจะได้ตรงมาหานานานจังวาน่อัดขบองหูกันเดียบลอยทุกคน,น,นโอ้โหจังหวานี่แบบสวยงามเลยนะทุกคนนะถือว่าอ่านเกมอ๋อทุกคนนะอ่านการดินของซีเบียเรือว่ากินปลายก้นขามออกนะจะได้มันก็ตองมาเอาลินกลางอยู่แล้วเพราะว่าน่า,นาจอป,ปอบเองเขายืนดักมาผูกกับปั้นอัดขบองหูเดียบลอยกันเลยทุกคนหลังจากนั้นได้โอกาสก็มาตัดบ้าปภายก้นขามนี้นคงคงนนเลยทุกคนน,นนะเพื่อจะ ได้เรเลวร้ายกว่าหรือว่าอาฝ้าไม่กว่าในเอกอนอนไดเปียบมาจังหวะนี้ทุกคนนะขอดักนี่ได้หรือบอจังหวะนี้มีตัวมาบอแต่วาันตีบอมาเลยจังหวะนี้กินนิเวียขอตูมไปบานหนึ่งทุกคนโอ้โหคืองอนเลยแต่ว่าเสียาดบอมีอันตีนี้ทุกคนนามีอันตี่น่าจะเรียบร้อยจังหวะนี้อันตีมาแล้วยังไดกินนิเวียโอ้โหแต่ว่าเอาไล่ล่า่นทุกคนจังหวะนี้ไล่ล่าปังปังปังไปจังหวะนี้เรียบร้อยทุกคนโอ้โหแต่ว่านักเบียบบอไดทุกคนเนาะ เดีวว่ามาจังหวะอีกทีว่ากินิเวียนนี้ไปแล้วทุกคนสุดท้ายแล้วก็โดนกินิเวียสตันไปเดียบลอยทุกคนโอ้โหมันจะเกินไปเลยทุกคนเนาะ ถือว่าเรียบร้อยเลยสลาเฮาตอนนี้เฮาก็ได้หาคิวไปเลยทุกคนคนเดียวเฮาอ่าแต่ว่าคนเดียวเนี่ทีไมได้ที่ว่าได้หาคิวหาสก็ที้มก็หาแต่ว่ามาจังวานดีเดีเ่ยวเฮากดสกิลสองท่านทุกคนสุดท้ายแล้วเฮาก็อัดกระบองฮูไปเรียบร้อยทุกคนถา้ามคนสกิลสองบทท่านนี่น่าจะเรียบรล่อเฮาดีเบียถุยกินิเวียแน่นอนทุกคนเนาะเอะพอพอกินิเวียมันแห้งกันแล้วทุกคนถามว่าพวกมีอ่าถามว่าลบสกิลของเราได้หรือเล่าทุกคนถามว่าลบสกิลของเราบทได้นี่วัเดียวตายแน่น,นอนวาจังวานที่ได้ที่เกิดออกไปก่อนทุกคนคิดว่าจะเก็บได้ตัว เออแต่ว่าโบได้ทุกคนเนาะคิดว่าไส้ครอบโบมีฟิกเกอร์เด้ทุกคนแต่กรบโบเป็นยังทุกคนอ่ะเดี๋ยวโอกาสหน้าจัดกันใหมทุกคนสำหรับอ่าไส้ครอบนะทุกคนว่าจังหวะนี้ว่าจะไดนตอนนี้ฮอกก์ได้หกคิวไปแล้วทุกคนเนาะงหกคิวเอามาจังหวะนี้โบดีบัวก็ไล่ล่าโบนาจังไว้ไล่ล่าทุกคนแต่ว่าสุดท้ายแล้วฮอกก็มาซอยท่านการทุกคนโอ้โหถามว่ามาซาคนนี้นี่บูดีเขาเฮาเดียบหลอยนะทุกคนเนาะงสำหรับโบดีเออเหมือนบูดีอุ้ยทุยบอกกับบุถึกอ่าตอนนี้เครื่อนฮอกก็ได้สองสินไปแล้วทุกกคคนนนนเเเเดีีียยยยยววมาาาอออู่่่่โโ้หแตบลทุะ เออลบสกิลของเราโบทันเลยแต่คนกดสกิลสองบทันทุกคนอ่าเพราะว่ากินนิเวียนี่ถต่ว่าเขาลบสกิลของเราทันนี่หลอดแน่นอนทุกคนแต่ว่าลบโบทันนี่ก็คือเรียบร้อยแน่นอนนะทุกคนนะสำหรับอ่ากินนิเวียนี่ทุกคนเพราะว่ามันแห้งถต่ว่าเราใส่สกิลถือแล้วก็นอันนั้นเราได้ใส่อันตีเขาเราเรียบร้อยแน่นอนเอามาจังหวะคอเอคือดีบอลจังหวะนี้กดสกิลสองเข้าไปทุกคนอัดหูของเราปังปังปังจังหวะนี้เรียบร้อยทุกคนโอ้โหที่ว่าเอาคืนแต่ว่ามาจังหวะนี้ได้ล่ะ ไล่ล่าเขาจะได้อืดีแต่นักสู้เข้ามาทุกคนเนาะจหวันนี้คออโคดาวมาก่อนจหวัน uh ี้จะได้เขาป่าอัดเขาบองหึ้ยไปเดียบรอดทุกคนถือว่าเขาเก็บไว้ได้ทั้งสองตัวเลยแต่ว่าไล่ล่ามาจจากวันี้ได้จัดเลยบอไล่ล่าอืแต่ว่ามีทางไซคอปเลยก็แทางอุตกาเข้ามาทุกคนจําเป็นเขาต้องถอยออกมาก่อนทุกคนโอ้โหแต่ว่าทางออดัสนี่โมหูว่โบเอาเล่เลยทุกคนเอาโมหูวไปเวิร์นยูไซทุกคนลินบอเกิดเลยทุกคนขนาดว่าเขากดพายคนรขามได้ต้นเกมได้สลับยินเอามาจากวันนักเวกมาอยู่่เลนีจ วันนี้ก็งามใสไปกดอันตีกับบไดรโดนสตันไปก่อนแต่ว่าจังหวะนี้กดสกอยูนึงก็ไปกปั่นเยบกับคุ้มตาไปเดียบลอยทุกคนโอ้โหสลับนากอุบีไปกนอีกามทุกคนเดียบลอยไปเลยแต่ว่าตอนนี้เขาก็บอกอดัตแน่บอกให้เราตีปอมแน่บอกให้เราตีปอมเลยเออบบตี้ปอมจะได้มันสิได้สแต็กนะอ่าตี่ปอมก็ได้ละอ่าสลับสแต็กก็ได้ชิปแหละทุกคนสำหรับอดัตแต่ว่าบูหัวเนี่ยได้หรือว่าแล้วแอบลินบอลนี่ได้นี่สำหรับอดัตเอ้าจังหวะนี้เล่าไปยืนเล่นคนเดียวจังหวะนี้ข้อหลวกลอยในบ้านอเลยท ไปกินบอลหยาบหล่อทุกคน <c oughs> ทุกคนบบได้แสก,กิลหนึ่งแต่ทุกคนน่นโดนกับปั่นของยินไปไม่แต่เดียบหล่อเลยทุกคน <c oughs> โอ้โหแต่ว่าตอนนี้เขาก็ได้11คิวไปเลยทุกคนเนาะเออ11คิวไปเลยสำหรับสกอร์ทีมเมากับสิบิวทุกคนสำหรับทีมเมาก็ได้แต่3คิวเองนะทุกคนอ่าถือว่าเป็นตังเฮาที่ว่าเก็บไปได้ทั้ง11ตัวนั่นเองทุกคนอ <c oughs> ่าตอนนี้ดาบ กันเวียดเขาก็อ้อเลยทุกคนเพราะว่ากินนีเวียมันแห้งนะเขาก็เลยอ้อเป็นดาบเลื้ยงใส่ดาบตัวนี้เมื่อเขาเลือดจะหมดแล้วมันจะเพิ่มอากกันเวียดขึ้นนะทุกคนเนาะรับรองว่ามันจะกันได้แน่นอนเอามาจังหวะนี้ว่าจะได้โอ้โหว่าจะมาเอาใส่คอปแต่ทุกท้ายเลยจังหวะนี้ทีถึงไล่ล่าทุกคนดีแต่ว่าเขาเก็บไล่ล่าไม่ได้แต่ว่าสุดท้ายแล้วเขาก็อยู่ในดงตีนทุกคนเดียบลวัดทุกคนกินนีเวียที่ว่าเก็บเขาไปคือเก่าทุกคนแต่ก็โบนเป็นยังทุกคนคือว่าอ่าเขากระโบนเอตใต้ฟี่ไปแล้วทุกคนเอา ทุกคนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ในแท้แต่คนถือว่ามาเบิง่งคลิปนี้แล้วทุกคนอย่าลืมเป็นกำลังใจให้เบตอหนึ่งให้กิฟต์ต่อๆไปแน่ทุกคนเออเฮ็ดคลิปลงไปนี่ก็เพื่อนในคนเบิ่งนี่แหละอ้ามาจังหวะนี่คนโมโหกินนิเวียไปลบอยู่ไซานาะทุกคนจังหวะนี้ขอเอาคืนในตัวบอกินนิเวียจังหวะนี้ แต่ว่ามาเจอก mm ันอดี้ทุกคนจังหวะนี้โอ้โหเราไปกดอันตีก่อนทุกคนหนาเสียได้ทุกคนเอาบอลไปกดสกิลสองเรี่ยวลอยไปเลยทุกคนโอ้โหฐานลบสกิลของเราในนี่นะจะเรี่ยวลอยทุกคนสำหรับเราเองนะแต่ว่ากดสกิลสองบอท่านทุกคนเอาไปกดอันตีก่อนเพนผิดพลาดของเราเองทุกคนฐานลบสกิลของเราปลุกแหลกกดอันตีเข้าไปแล้วก็บประตูบ้องหูของเราอยู่ในนี่ก็คือเรี่ยวลอยแน่นอนแต่ว่ากับบอลเป็นยังกคนเนาะเดี๋ยวโอกาสหนาจัดกับเราใหม่ทุกคน กกันเวดอ่าห้องกรบปุกเอียทุกคนไปออกดาบกันเวดแต่ว่าดาบกันเวดกรบปุกเดียมีพ้นยังเลยต่อกินนิเวียนนะทุกคนนะคือว่าวานเจียวคือเก่าเอ้ามาจังหวะนี้ลงไปเล่นรุมทุกคนจะได้เขาเกิดกัดเราคือทุกคนสหรับกินนิเวียนนะทุกคนเอาเขามาจังหวะนี้ขอเขามาล่วงลินบอลจังหวะนี้ตูมไปบาดหนึ่งทุกคนทุกคนตั้งตีเข้ไปเดียบลอยแต่ว่าจังหวะนี้ได้ล่าไล่ล่าว่าจะได้โดนกับปั่นเขาไปสิ่เลนนี้ทันหรือบอลจังหวะนี้พอแยบเอาไปอีกบาทหนึ่งทุกคนบอลเดือบลอยทนเลย แต่ว่าทางยินเี่ว่าอัดบองฮู้ไปได้อีกคือเก่าทุกคนสลับน้องสาวไล่ล่านะเอ๊ทุกคนโอ้โหตอนนี้เ้าได้14คิวกันเลยทุกคนเนาะหนาจะได้ MVP หนาจะเป็นของเบนคนหนึ่งทงุกคนแต่ว่าไปเลทเทียมไล่กับบอมมดี้ทุกคนนั่นเดียวแผลทุกคนอ้าวเดียวมันดักอยู่นี่ก,ออก่อนโบหัวเวทมันสิมาแต่ว่าเวทมันเห็นแล้วนะทุกคนเนาะว่าสีดักเอาแต่ว่าคาตุก,กัสนี่ก็เห็นคือกันอีกโอ้โหอ้าวเดียวจัดก่อนเวทสลับเวทออกมาได้หรือบอลจากวะนี่กดอันตีเข้าไปเออโมเป็นโคตร122เข้าไปจังวะนี ว่าจะได้ขออีมัทหนึ่งเอ็นดูบอตู่ไปทุกคนงานเทียบบลอยทุกคนจอมวานนี้ไซคอปเปิดดังตีของเราสิครั้งเอาได้หรือบอจังมวานี้ดีแต่ว่าแวนไวเกิน์นะนะด,ดอกเคน <c oughs> ถือว่าหลอดออกมาได้ทุกคนโอ้โหคิดว่าสี่บลอดเลยทุกคนน่าถือว่าเป็นหลวงได้ทุกคนหลวงไปเขางเราได้เอ้าเดี๋ยวขอเอาบัฟก่อนทีจะไปจัดใส่คอปทุกคนนะเดี๋ยวจะไปจัดใส่คอปนี่วานเจี๊ยบแน่นอนเดียวมาอ,อมเข้าไปทางปลาก่อน จังหวะนี้ส่คอบหนาจะบอเห็นเท่าทุกคนเนาะเอาจัดกับเราเลยจังหวะนี้ฝังไปหนึ่งที่จังวะนี้โกดอันตีก็ไปดีดีแม้ก็กันเวทขึ้นทุกคนนะ่าหรับดาบเดือนเองจังหวะนี้สวยงามเลยทุกคนนะ่าหรับเลยลาเก็บไปเลยทั้งสองตัวจังหวะนี้เก็บไปได้สามือบอเก็บไปทั้งได้สามือบอเก็บไปได้ทั้งสามตัวหรือบอจังหวะนี้ว่าจะไหนโอ้โหเอาดัตกระดิบมาใส่ทุกคนดีแต่เขาเก็บไปได้ทั้งสามตัวคือเก่าทุกคนแต่ว่าโอ้โหบปได้บ่าคลั่งนะทุกคนท้คาร์ูการ์ตก็เป็นทั้ง ทีมเฮาที่ว่าเก็บไปทุกคนเนาะน่าจะได้บาครั้งไปเลยนะเออได้ซ้ำคิวกขาพ่อใจแล้วว่าอ้าจะได้กระดันปอมเขาไปก่อนทุกคนกกน,นั่นเดียวเลดเกมเนี่ยมันเสิร์ฟบากนทุกคนนอนสบายยิ้นนี่มันได้แต่ต้นเกมกร์ครับกลางเกมยร์ทุกคนถามว่าไปเลดเกมนี่ค่อนข้างที่ว่าลำบากทุกคนสลับเฮาดีนได้แต่ว่าคนอื่นดินเนี่ยมีบูฮูขึ้กนกันทุกคน เอาจำเป็นต้องถอยออกมาก่อนตะกี้เนะทานดีตะกี้เวียมากทุกท่านแต่ก็ตะกี้นเวียเขามานี่นะเรียบร้อยทุกคนสลับเ่าเวทุกคนเนาะเอามาจังหวะนี้ทางบัวหลวงไล่ล่าก่อนจังหวะนี้เขาเห็นไล่ล่าแวบๆอยู่นี่จะได้ไฟส่จังหวะนี้หนองสาวไล่ล่าหนองสาวไล่ล่าเว้ยมาจังหวะนี้โอ้โหวายใส่แอนตีทุกคนดีแต่แต่ยังดีที่ว่าเ่าวบดใส่แอนตีะทุกคนนักตือว่าบดเสียสกิลไปเอ้า แต่ว่ามาจังหวะนี้ใส่คอบว่าจะได้สินี้หรือบอลใส่คอบจ้าเอจังหวะนี้เดี๋ยวลอยโอ้โอ,อุอสซาแลนด์เขมาใส่ตัวว่าสุดท้ายกะบอลได้คิวคือเก่าในทุกคนทั้งอนักสูงเาตทวเก็บคิวไปแล้วจังหวะนี้เจอเวทอยู่นี่อีกโอ้โหโ,โคตรอันตรีเข้าไปจังหวะนี้ก็ง่ามใส่เลยเคลียบลอยเลยทุกคนคิดว่ากลับบ้านไปแล้วในทุกคนสลับเบสตะกี้นี่คือว่าฮามเมนแต่ว่าสุดท้ายแล้วไปดัก ถึงทางนะไอ้เนาะแตกคนเนาะือว่าเรากำลังสีบาปครับแต่ว่าเผอิญดวงสวยไปจังหวะนี้อถ้าโกสกิวซ้องทันแบบนี้มันจะลบได้ทุกคนสำหรับสกิลกินีเวียนเองจังหวะนี้ไปใส่แล้วกินีเวียโอ้โหเจอแต่ตัวปลอม s <S อ๋อโบหัวไปใส่ทุกคนเนาะไปโคดไวเลยทุกคนโบเห็นสามทุกคนสำหรับกินีเวียโอ้โหหรือว่ามันบาปก,กับบานไว้ขนาดบัว แต่ว่าสำหรับเล่นออดาท่านี้เอาบบได้เลยแต่เขาออดาก็ลดิบโบเกอร์สามจังหวะนี่เพิ่นบินขึ้นไปสิกาหรือโบเขาตกัดตัวเดียวยังบบก่าอีกโอ้ยนอนหนาจะไปทุบนะสำหรับตัวเดียวนะทีมเฮาก็มักหลายๆตัวยังบบก่าเข้าไปถ้าเขาไปบวกทานีนการถ้าหน้าเขาไปเฮากับจีเรนเขาไปซอยนี่ขนาดจะทันอยู่เอามาจังหวะนีมบดักแต่ว่ากินนีเบียโบหัว่าเห็นเฮาหรือว่าบบได้ตั้งใจโดดเข้ามาทุกคนแต่ว่าสุดท้ายแล้วก็เรียบร้อยทุกคนห้ากับโกติจูซองโบทันอุตส่าห์มาดักแบบงามๆเลยทุกคนนอนว่าสิเอาแบบงามๆๆแบบนนิ่งเลยค แต่วาสุดท้ายกะดวงสวยไป,เ,ปเองเอามาจังหวะนี้ว่าจะได้กินกนิเวียกินนิเวียขอจัดคือใหนระบอกกินนิเวียจังหวะนี้อยำฝาใต้เด้อเอามาจังหวะนี้โกดันตีเข้าไปทุกคนว่าจะไหนทุกคนกรปั่นอัดกระบองหูแล้วปัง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 ,ปงไปวานเจียบทุกค,คนเ้ยแตวว่าไล่ล่าจังหวะนี้ขอก่อน เพิ่มเลือดก็จะน้อยจังหวะจะได้ไล่ล่าเข้ามาทุบปังปังปังไปจังหวะนี้โอ้โหดีใจมากกอกันเบทขึ้นมาทุกคนเนาะครัพย์สันเก็บลอยใส่คอปแน่นอนแต่ว่าจังหวะนี้จะเก็บใส่คอปเลยหรือบอทุกคนแต่ว่าเขาก็กาก้าวกลัวทุกคนเพราะว่าครูดาวของดาบเดือกเขาเขานี่ก็หมดไปแล้วแต่ว่าจังหวะนี้เอ้ยเอ้ยโอ้โหแสนเตีดีแต่ฮอลแลนด์ไวทุกคนโอ้โหเกือบตายเลยทุกคนเนาะลอยมาได้แต่ว่าใส่คอปกัดบ่ปล่อยเลยทุกคนเนาะเอาจังหวะนี้ขอกลับบ้านก่อนได้หรือบ่ ขอกับบานก่อนดีแถวอดัตบินเข้ามาซอยทุกคนบินกับมาซอยจังหวะนี้เขาก็ยังบอยงับบานอยู่ออาขอตีคิบไปอีกโอ้โขดคิดได้ได้เอาจังหวะน,นี้มิตรทันเขาตะกัดโดดมากทุกคนดีแถวเขาลอบบอกไปได้ทุกคนจังหวะน,นี้นะฮาวหนาจะกลับบานเลยแต่ทุกคนเออถตาดิาสูดเป็ที่สิบโบไว้เลยตอนนี้เหลือมันหมดแหงเลยเออถ้าว่าโบกับง่ายเนี่ยก็ขึ้นหนาๆก็คขึ้นเอาอันนี้โบไว้เลยทุกคนเอาสับหลอดพกากองาอากาศนี่ก็แหงโค้งแหงหน้าๆโบไว้เลยทุกคน,านา เาก็ขึ้นไปแลนด์จนถึงอ่าจนลืมว่าอ่าบบได้เบิงวันหลออลงมาตีปอมทุกคนเขาเกือบแตกก็เลยทุกคนเขาเกือบแพแบบงงๆทุกคนที่จะทิมงภายคนขาโบลงมานำหลออทุกคนตาลงมานำหลออมาตีปอบนี่นะจะเรียบร้อยแน่นอนตะกีนี่ทุกคนอ่าบอกเป็นยังทุกคนจอมวานีเห็นแวบๆอยู่ไซคอปเจ้เลยจอมวานีคอดักอยู่นี่หรือบอมีตัวผ่านมาหรือบบตัวใดก็ได้จังวานีโยกเว้นแทงอืมมาดักอยู่นี่แต่ว่าบบมีตัวมาเลยนะแต่ก็เนาะเรือกว่าเขาเห็นเ่าบอกว่าเออนาจะบโบเห็นเหรอทุกคนแต่ว่าเราบบมา่ฉย อ่าแต่ว่าเงียบกิบเลยทุกคนูม่ไปไซแ้ลทุกคนตะกีนยังเห็นแบบแบบอยู่อ้าวลงไปเล่นนั่นแล้วทุกคนจังหวะนี่บ่มีตัวมาทางนี้เลยวาสิเอาเบ็ดนึ่งหนึ่งะแบบสิกอตันตีเขาไปหนึ่งหนึ่งแล้วก็ไปทุบมันอยู่ในเบ็ดหนึ่งหนึ่งแต่ว่าอดบ่ไว้แล้วจังหวะนี้ว่าจังได้ไล่ล่าแต่ว่าไซครอบจังหวะนี้เดียบหลอดไปแล้วไล่ล่าเก็บบ่ได้ทั้งสองตัวแต่ว่ามาจังหวะนี้ขาตรงกัดทุกคนโอ้โหแต่ว่า มีทางออดาสกับคนบินเข้ามาซอยต่วานจะมาได้จังหวะหนีสองตัว so ก right. oh ับเอาบออยู่ทุกคนเดียบหลอดไปแล้วครจังหวะหนีทอยออกได้รี่บอลจังหวะหนีโอ้โหเดียบหลอดทุกคนบอหลอดเก่าทุกคนก็ขึ้นสีกับบอลนี้พ้นเอียงเลยขึ้นขึ้นมาว่าสินี้กับบอท่านทุกคนแต่ว่าจังหวะหนีว่าจะได้สีเก็บไปได้หรือบอลทหราบซาเวียทุกคนเออบอเป็นซาเวียทุกคนกินน่เวียจังหวะหนีปอมยิ่งใต้หรือบอเเดียบหลอดทุกคน หาวเป็นหาวทุกคนสำหรับกินนิเวียทุกคนดีเลยดาวตายนะแต่ว่าเครื่องก็จะประมาณนี้นะทุกคนเดียวก็คันสิบอ่าเมัดคูดาวเลยทุกคนเดียวอ่าคายก่อนอ่าคายแล้วมาสื้อกันเบีดยดซะดีกว่าทุกคนเนาะเออออกกันเบีดดีกว่าไปออกขึ้นสิด,ดีกว่าเออุยออน,นได้แต่ว่าออกกันเบีดดีกว่าไปออกก็ขึ้นสิบนะเออก็ขึ้นสิมันกนัแต่ว่าซวยให้เฮาใตยแหละเกิดใหม่ซื้อทุกคนท่นบอดดิกันอีกยังเลยเออเพรแต่ว่าซวยแหละกะซวยให้เฮาใตยแหละเกิดใหม่ อันนั้นแล้วก็อื่นก็ขึ้นสีนเนาะเอามาจังหวะนี้ทุกคนแต่วันไล่ล่ากับไส่คอปเอาหลอดแต่ว่าไส่คอปพุชใส่แข้งแต่ว่านี่มดคูด้าใส่แข้งขึ้นมาแล้วก็ปันยิ้มกับอัด์ตกระบอกหูไปเรียบร้อยทุกคนกคนือว่าขอบใจทั้งภายโคดึงขามไล่ล่ทุกคนขอบใจทั้ง อ่าใส่ขอบแล้วก็ไล่ล่าทุกคนแต่ว่าไล่ล่านี่ให้เพรวไปใส่โบงหูทุกคนขอบใจผมได้ขอบใจบนว่ามา,มาตีหลอดให้พีน่น้องหนึ่งไม่ได้ทุกคนอ่าถือว่าเขาเขามาเอาหลอดแบบงดงามเลยจัำว่านี่ทุกคนเฮาหนาจะจบได้ทุกคนตานหลอดขึ้นมานี่อ่าเชียงตอนนี้ก็จะประมาณทุกคนน้อออกคอ,ขอกันเบียดใส่ดีกว่ากอขึ้นสี่เออวากอขึ้นสี่นี่มันจะานานนะทุกคนอืขอขึ้นสี่มันจะกัน้นกั้นอย่างบริกั้นยังเลยเพราะแก อ่าให้เขาใต้เลยเกิดใหม่นั่นเองทุกคนเนาะให้เขามีโอกาสได้นี้นั่นเองทุกคนแต่ว่าก้อนเวทนี่ก็พอได้กันดาเมจเวทยเนี่ยเพราะว่าไปก้อนกรามนี่ดาเมจยดเบียนแขางขัลายทุกคนมีทั้งคาตุกาสกับดาเมจเวทเออเวทกันเนี่ยเวทเยดเวทมันก็เวทอยู่แล้วเนาะแล้วก็ใส่คอปกินเวียมีแต่ดาเมจเวทหมดเลยยกเวทนั้นยิ่เขาเรามาจังหวัดที่เขาไปมัดเยียบลอยทุกคนบ้านนี้มาจังหวัดที่วัดได้ล่าเขาได้บอกโอ้โหเดียบลอยก่อนทุกคน ่าแต่ว่าคาตุกการดมาโดนมาจากวันนี้โได้มีพลยังเลยทีม่มาหยุดจบได้โดยบอยจงังหวะนี้ว่าจะได้ใส่คอบโอ้โหเส้นตีของเราจำเป็นต้องถอยออกมาก่อนจังหวะนี้โอ้โหถอยออกมาก่อนโดนใจเย็ยนๆก่อนเดี๋ยวจะเข้าไปลวงได้โยบอยจงังหวะนี้ใส่คอปก็ขึ้นมาแลว้วจังหวะนี้ทุกคนโอ้โหหนาเสียได้โดยเขาฐานเรือทั้งยังไรก่อนหนาจะเรียบร้อยทุกคนสุดท้ายแล้วก็เรียบร้อยให้ใส่คอบแต่ว่าจะได้บดีเข้ามาเทียบกัได้โบดีเรียบร้อยทุกคนคาตุกการดตัวเดียวนี้เสียบได้บอยจังหวะนี้เขาก็พิมพ์บอยที้มมาจบเลยเพราะว่่่าาาาาาผผนนนนมมโดแลล้วทีเย อ่ะถือว่าเป็นท,ทีมฮาร์ดแตว่าเกลีไปนะทุกคนเนาะเกือบแพ้ไปแล้วทุกคนอืมเกือบโบวายทุกคนมาเลดเกมนี่นเ,นเกือบโบวายเพราะว่าอ่าเลดเกมนี่ยินมันจะเป็นโตที่ว่าบ้างนะทุกคนเนาะแห้องอยู่แต่ว่าบ้างแะไรกับไพลอน้นกามเพียงจำนี่มันก็กินลําบากทุกคนเพราะว่ายินนี่มันอาศัย,ยกดแต่ต้นเกมแล้วก,ก็กลางเกมอ่าแต่ว่าสุดท้ายแล้วก็เป็น MVP ของเบนคนหนึ่งคือเก่าอะไรทุกคนเนาะทั้งเดชทั้งขาซ้ำอีกอ่าก็ถือว่าอยู่ในแรงตั้งนานนี่แหละทุกคนเนาะอ่า เดี๋ยสิบวาว่าอันนั้นะแน่นี้อ,อีกตอนที่ว่าอยู่อีพิกกับแรงอีพิกตอนที่ว่าอยู่ตำนานกับมังบุรีว่าเออลินกับแรงตำนานเออตอนที่ว่าอยู่เทปเจนซึกกับว่าลินกับเทปเจนทึกนั้นะแน่น,นี้จักแนวใดนะ <c oughs> โมโหสิวาเลยโอเคเนาะทุกคนเน้องสลาคลิปนี้ก็จะขอจบวันนี้ทุกคนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เนี่ยทุกคนเด้อเป็นกำลังใจให้พี่น้องนึงแน,น่อ่าสลาเฮากับมุญยังตอบแทนเอาๆทุกคนนอกจากคำขอบใจทุกคนตามปรากดติดตามรายได้ยังโบกับบุญใดยังดอกได้แต่่อา ข่วมเฮาที่ว่าให้กันลังใจกันน่ะแหละทุกคนเนาะอย่าลืมกดไลค์ในเด้อทุกคนเด้ออ่าฝากในเนี่ยทุกคนเนาะโอเคทุกคนพอกันที่คลิปหนาเด้อบุงหัวเช็ดคอนเทนต์ออกได้ทุยบุงหัวเช็ดคอนเทนต์ได้ออกมาให้ทุกคนได้เบิ่งอีทุกคนเอาสำหรับอีพีนะทุกคนรอติดตามเบิ่งได้ทุกคนเด้ออ่าสำหรับคนที่ว่าหอเครื่องม่นทิดเคอเครื่องตัวใดตัวละครอื่นเดียวจะพยายามมหาอัดคลิปตัวละครอื่นมาดินในทุกคนเบิ่งนำกันทุกคน